สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนค่ะ วันนี้ SKM เกษตรแฟมิลี่จะพามาชมต้นกล้วย อันนี้กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย ส่วนอันนี้คือกล้วยน้ำว้าธรรมดา สมัยแต่พ่อแต่แม่เนาะ ขยายหน่อพันธุ์มาเรื่อยๆ จากพันธุ์หยังพี่น้อง พันธุ์บ้านๆ กล้วยน้ำว้ายังบ่ได้เคยซื้อจักเทื่อพี่น้อง อันนี้พันธุ์มาแต่พ่อแต่แม่เนาะ ขยายต่อๆ กันมา ต้นเขาก็สูงแน่จักหน่อยพี่น้อง กล้วยอยู่ในคูสระพี่น้อง สระใหญ่ ส่วนอันนี้ก็กล้วยไข่ แตกหน่อหลายขนาดเลย มีอยู่ประมาณสี่กอพี่น้อง เต็มเลย ก็ได้กินสองสามเครือแล้วแหละ หอมหวาน เนื้อก็แน่นดีบ่เละนะ กล้วยไข่ ส่วนอันนี้ก็คือกล้วยหอมทอง จักหอมทองหยังล่ะพี่น้องอะ ซื้อมานี่ก็ได้หน่อ แล้วก็ขยายพันธุ์เอาเองเนาะ หน่อเขาเกิดดี เฮาก็ขยายแยกหน่อเรื่อยๆ ปลูกเรื่อยๆ ก็ตัดหลายเครือหลายรอบแหละพี่น้องเนี่ย ตัดเอาเรื่อยๆ ได้กินได้ขาย ส่วนอันนี้คือกล้วยหอมทอง ลูกสิสั้นกว่า แต่บ่ฮู้พันธุ์หยังคือกันพี่น้อง อันนี้ตัดไปสามเครือแล้วนะคะ มีสองกอพี่น้องเอ้ย แต่เวลาสุกนี่ รู้สึกว่าลูกเขาสิหล่นง่ายเนาะ จากหวีนะ หักง่าย เราต้องใส่ถุงเวลาสิขายกะ เกิดดีพี่น้องแทงปีอีกละเนี่ย สองกอ มีสองกอพี่น้อง ตัดไปสามเครือแล้ว กำลังแทงปลีอีก ก็พอกินอยู่พี่น้อง ส่วนอันนี้ กล้วยหอมนาคของบ้านไร่นี่ บ้านไร่วังพยอม ส่งมาให้พี่น้อง งามพี่น้อง ขนาดปลูกในดินเหนียวนะคะเนี่ย ขุดหลุม 50 คูณ 50 เนาะ มีปุ๋ยคอกปูนขาว ปุ๋ยสูตร 15 ช่วงนั้นปุ๋ยยังไม่แพงนะคะ แล้วก็คลุมฟาง คลุมเฟืองเฮาเนี่ยแหละ คลุมหน้าดิน อันนี้กล้วยหอม บ่แม่นกล้วยหอม กล้วยมะลิอ่อง <laughs> กำลังงามอันนี้ก็ได้ ช่วงนึงสะงักไปเพราะว่ามันแก้วพี่น้องกองโอโยอยู่ ประมาณ 3-4 กิโลพุ้นละ เอาออกหมดละ เต็มเลย กำลังแตกหน่อเลย อันนี้ก็ตอนแรกก็ยัง มักเขียบหนังน้อยนา ปลูกแซมระหว่างต้นกล้วยพี่น้อง ซับระหว่างต้นกล้วย มักเขียบหนัง ของมักปลูกเลยพี่น้อง ได้กิน บ่ต้องซื้อ ติดลูกแล้วนะคะเนี่ย ปลูกยังบ่ถึงปีพี่น้อง เพาะเมล็ดเองนะคะ มะเขียบเพาะง่าย ได้กินเรื่อยๆ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า น้อยนา อยากกินหยังเฮาก็ปลูกเนาะพี่น้อง เหลือกินก็ขายค่ะ